ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่สิบแปดข้อที่สามสิบได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้พระมคาของพระองค์บริบูรณ์พระสัญญาของพระเจ้าพิสูจน์แล้วเป็นความจริงพระองค์ทรงเป็นโล่ของบรรดาผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่สิบสามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้ายึดมือขวาของเจ้าไว้คือเราเองพูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้าอาเมนถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้ปรากฏไว้ว่าเราอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอในทุกช่วงเวลาของชีวิตแม้เจ้าอาจรู้สึกว่าหลายสิ่งเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ แต่เราได้วางแผนชีวิตของเจ้าไว้แล้วเป็นอย่างดีในทุกๆรายละเอียด ลูกเอ๋ยไม่มีสิ่งใดเลยในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบเพราะโลกนี้เป็นโลกที่เสื่อมสลาย ดังนั้นจงเตรียมใจของเจ้า ให้พร้อมที่จะพบเจอกับปัญหาในวันนี้ และเชื่อวางใจว่าท่ามกลางความวุ่นวายและก็ความไม่สมบูรณ์ของโลกใบนี้ทางของเรายังคงไร้ตำหนิและสมบูรณ์แบบเสมอ จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราเสมอในขณะที่เจ้าดำเนินชีวิตในวันนี้จงจำไว้ว่าเราไม่เคยทอดทิ้งเจ้าเลย ลูกเอ๋ย จงยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทางเจ้าไปทีละก้าว และปกป้องเจ้าจากการทดลอง ให้เราเป็นผู้เตรียมเจ้าให้พร้อม รับมือกับสิ่งใดก็ตามที่เจ้าต้องอดทนสู้ จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เบื้องบน กับเรายามที่เจ้าเดินอย่างเมื่อยล้าไปตามโคลนตมของโลกที่ล้มลงในบาปนี้ แล้วความสว่างของเราจะสถิตอยู่เหนือเจ้า และมอบสันติสุขและความชื่นชมยินดีซึ่งอยู่เหนือสถานการณ์ใดๆให้แก่เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ สวัสดีครับ
ฉันขอร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์ ฉันขอมั่นคง ซื่อตรงอยู่ในความรัก ที่เหนื่อยได้หายที่ทุกหัวใจ ได้พระองค์บรรเทาและจะรัก พระเยซูเพียงผู้เดียว เป็นความหวังเดียว ฉันมีในชีวิต มีความเชื่อเดียว พระองค์ยกยาทุกอย่าง